สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องเรา เออแต่ก็แต่ว่าในตอนเช้าวันนี้เป็นยังไงคณะกรรมการเราเอ่อทางข้างซ้ายทางขวาทางใต้ทางเหนือก็ เอ่อปกสปกส เนาะพี่น้องเนาะคณะรับผิดชอบเรา เอ่อสะดงแหเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อสะดงนี่เขาเอาลงไปกลางไว้นะเด้อเอ่อหลังคนผัดจากได้เกินไปกะจนจนลงเพชรก็มี
กราบทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน
เอ่อเอาลงไปเด้อ อาตา
อันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องเชนดี้คือเก่าพี่น้อง
อ่าลงมวย เอาลงไปฝน เออลงไปฝนลงไปฝนทางพ่อใหญ่บ่
ก่อนอื่นก็ฝากๆเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ
และกดกระดิ่งพี่น้องเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะ มื้อนี้ พามา ผ่าปลาเนาะพี่น้องหรือว่าลงตึกปลาเนาะ หนองสิมอยู่บ้านหนองไฮน้อย
เอาญาติพี่น้องเฮา
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
เอ่ออามาน้ำหลังพี่น้องเนาะ
ก็
เอ่อกะบ่ทันได้ผู้มาก่อนกะบ่ทันได้เอาลื่นดอกเนาะเพราะแต่ว่า
ถ้าเบิ่งถ้าชมกันพี่น้องว่ามันสิหมานบ่เนาะ คนก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆเดี๋ยว
เอ่อได้กำลื่นหน่อยนึง <laughs> ของใหญ่ของยาว
ทางช่องพ่อน้องเชนดี้จะได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ
เออเพิ่นก็ขึ้นได้แล้วพี่น้องเฮาเด้อ เอ่อมีแต่คณะกรรมการเฮาบาดนี้ลงไปก็
ว่าไผได้ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะพี่น้อง เป็นหนองรวมหมู่บ้านนะพี่น้อง
เอ่อพระไว้เด้อแม่ป้าเด้อก็เอ่อแม่ป้าน้าสาว
ปีละเทื่อเพิ่น
เอ่อน้องนงลูกหลานเอ่อ
เพิ่นได้ปล่อยปลาเดือนห้าเดือนหกแล้วก็
เอ่อ เอ่อค่อยๆเอาลงอย่ามันขาด
เดือนหนึ่งเดือนสองเพิ่นก็ได้ มาผ่าหรือว่า
เออจักเจเดเลยเนาะพี่น้องเฮาเนาะ
เก็บเงินกันพี่น้องเงินกันก็
เออผู้ใดก็มัก
เท่าใดล่ะ
เอออยากได้อยากกินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมักได้ใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ
คนละสามพันกีบถ้าเป็นเงินไทยก็
เออเอาค่อยเฮ็ดค่อยทำพี่น้องเอา
เจ็ดสิบบาทหกสิบบาทประมาณนี้เนาะพี่น้อง
เออวางไว้ย่อลงไปปงแล้วก็ย่อเบิ่งเด้อ เออย่อเบิ่งว่ามันคาบ่หรือมันบ่คาเนาะคันมันบ่คาแล้วก็ปะเลยเนาะ
คนกำลังมาเนาะ
เออเอาเออวางไว้แล้วขึ้นเด้ออย่ามันหนาว
พี่น้อง
เออถ้ามันหนาวแล้วมันสิบ่มีหยังได เออจังได๋เขาลง อะไรคือบ่คือเก่าน่ะ มันบ่แม่นให้พี่น้องเอามันเย็น เออเอาป้าไว้พี่น้องป้าไว้แล้วขึ้นเด้อเออขึ้นไปอยู่กลางอันน่ะ
อันนี้กำลัง หาท่าสะดุ้งไว้เนาะพี่น้อง
ตะพังน้องนี่แหละเนาะเออนั่งรอท่า เออจังหน่อยจังลง เออ แต่น้องโศกแพงอีกนี่น้องพี่น้องถ้าว่าเฮามีทุนก็เออจะสั่นจังว่าเอาซอยกันพี่น้องเอา เออซอยตึกซอยง่อมซอยเสียเงินเสียทองเนาะ เออ อนามัยซักเจเดอยู่หันเอาขึ้นได้เด้อ เอออย่ามันนั่นนะ อย่ามันทางกูลงไปเนาะ มันแข็งได้ไหม ปลามันเนี่ยมันถือตุ้ยนะ เออเห็นบ่พระเจ้าว่าว่า
เอ้ยพี่น้อง กำลังวางสะดุ้งไว้เนาะ
อันนาปลาโซ่ดิก็
ตั้มเจ็ดประตู
เออบ่มีแนวกินไปซื้อปลาโซ่นะใหญ่เพิ่นว่า เออ ไปช้างปลาโจปลาในกระชังอะไรพี่น้องปลาในอัน อันนั้นเองก็เจ้าก็เจ้าใช้อกซีไว้ เออปลาโซ่ได้พี่น้องเอ้ยนั่นเด้อ
ขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้อง หนาวบ่ได้ถ่ายตอนตอนตึกเนาะ ไปยังไม่รู้ตอนนะเดี๋ยวถ่าย YouTube ก่อน อันนี้ อันนั้นปลาสะดุ้งครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาปลาลุงอะไอ้ไหน
สะดุ้งนี่
เออ เออเพิ่นน่ะ
มีแต่ปลากินแลบเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นน่ะ อันนี้ปลาแห่อันนี้
ใช่เลยของอ่ะมันบ่ได้ กูอยู่นะมึงแล้วมันแฟนเออ
กำลังขึ้นมา
กูยันย่อบ่ได้น้ำเพียงมันเลิกเลยย่อมันก็บ่ได้ดอก เบิ่งหาเอาลงเพชร เบิ่งของตาสน
เฮ้ยปลาที่ได้ซ้ำของเจ้าแหละ ได้พอได้กินนะพี่น้อง
ก็นะพอได้ขายได้กิน
เฮ้ยทางนี้เบิ่ง อันนี้โอ้โต มีตัวใหญ่ๆบ่ลบบ่ลบ
เจ็ดโตแปดโตมันไปเชีย
เออบ่ลบดอก สิได้เบิ่งอ่ะมายามยามของก่อน อันนี้เอออันนี้พี่น้อง ได้ได้ได้บ่ลบบ่ลบ ใช้ของ โฟโต้นี่เด้จ้ะ <laughs> ไม่ใช่เรานะ เออ นี่จะพูดได้ นี่จะพูดได้หลายๆในใช้นี่บ่
ใบนะลุงที่ลงเลย
แต่เก้ารถบ้าเด้อพี่นะพี่น้องบ่ลบดอก แต่เก้าเนาะคนโอ้ขึ้นไปแล้วมันจะขึ้นแคมเนาะ
ไปหน้า
อันนี้ก็เจ้ารถ
เอาเอาเบิดบัดนี่
เออมันรถ สิได้ของน้าสาวเบิ่งเบิ่งอ๋อเด้อพุ่นน่ะ
ได้อยู่แล้วกูก็
เออ อันนี้จะด้งบ่เช่นเคยอย่าบ่ได้ลง
แล้วขายละ เอาไปใส่อันนี้ใช่ลูกมึงนะชู
บ่ได้มานำ มากับผู้เฒ่ามาตึกสะดุ้งเขาไม่เฒ่า เป็นไรมานบ่ เด้เด้เด้โอ้ ไทย <laughs> ขึ้นนะ รถขึ้นเบิดเลยพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ เออ ได้บ่ สองตัว เออ นี่จะพูดได้พี่น้องเพราะว่า ตอนก็จะลงบ่ได้ถ่ายเนาะบ่ได้ค่าค่าถ่ายบ่ ค่าไอ้ตึก สะดุ้ง ตึกแห่เนาะพี่น้อง กำลังมาเนาะพี่น้อง ได้พอกินอยู่ กาก่อนอื่นกะคลิปพ่อน้องเชนดี้ก็สิจบลงไปเท่านี้เนาะ ฝากน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปพี่น้อง ก็ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี